โตโยต้า วีออส หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบเอ็ด ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์ปุ๋ยจากร้านรถรัตนะนะคะ วันนี้เรามี โตโยต้า วีออส หนึ่งจุดห้า E เป็นเกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเอ็ด ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาท ไปชมกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสีแดงค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ กระจกมองข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ คอนโซลจะเป็นสี two-tone เป็นสีเบจนะคะ เบาะที่นั่งก็จะเป็นเบาะผ้าเป็นสีเบจเหมือนกันค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเซลล์ปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด หก หก ศูนย์ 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 นะคะ แล้วลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถดูรถเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook รัตนยนตการรถมือสองสมุทรปราการได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ